มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สู่โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ การดำเนินงานในจังหวัดนครนายก พื้นที่ตำบลป่าขะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลประชากรในพื้นที่มีปัญหาด้านความเป็นอยู่และรายได้ ทางโครงการได้ดำเนินงานในเรื่องของการพัฒนาสัมมาชีพ สร้างอาชีพใหม่ ยกระดับผลิตภัณฑ์ด้วยองค์ความรู้ เพื่อเพิ่มรายได้หลักและรายได้เสริมให้กับชุมชน
ก็สำหรับตำบลป่าขะจังหวัดนครนายกจากการที่เราได้ไปลงสำรวจพื้นที่ก็พบว่ากลุ่มชุมชนก็ได้มีการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่ชาวบ้านต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำพริกก็จะมีน้ำพริกที่เป็นสูตรใหม่เป็นของชุมชนเป็นน้ำพริกนรกทรงเครื่องสมุนไพรรวมทั้งกระท้อนแปรรูปนะคะก็ได้มีลักษณะของกระท้อนหยีหรือว่าในเรื่องของแพคเกจจิ้งที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้มีการวางแผนการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือของกระท้อนด้วยนะคะสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะก็คือเป็นสื่อส่งเสริมทักษะคณิตศาสตร์โดยนำจุดเด่นของนครนายกนั่นคือมะยงชิดใช้สื่อจากผ้าสักหลาดให้คุณครูเนี่ยได้ใช้ศาสตร์คหกรรมก็คือการเย็บปักทำมาเป็นลูกมะยงชิดให้มีผิวสัมผัสนอกจากพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ได้แล้วสามารถพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วยก็ในผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือกระท้อนแปรรูปหรือว่าสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยทั้งสามผลิตภัณฑ์นั้นทางทีมงานได้มีเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญได้ออกแบบกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของชุมชนแล้วได้มีการจัดอบรมให้ความรู้กับชาวบ้านทั้งในภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะ
ได้เข้ามาช่วยชาวบ้านแนะนำผลิตภัณฑ์จากพวกผลไม้รากไม้ที่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันต้องทิ้งต้องอะไรไป อันนี้ทางมหาลัยเขาก็มาแนะนำในการทำเป็นแพ็กเกจทำเป็นอะไรขึ้นมา เพื่อทำให้มีตลาดได้กว้างมากขึ้น จากที่มหาลัยเขาเอาสื่อต่างๆ มาให้เอาอะไรมาเพื่อพัฒนาคือชาวบ้านตอนแรกยังไม่เข้าใจ แต่พอมันเป็น step step ไปก็ทำให้ชาวบ้านกล้าพูดกล้าทำกล้าคิด
จากการที่ได้เข้ามาทำงานในโครงการนะคะ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมหรือว่าการลงพื้นที่นะคะ มีการทำกิจกรรมสื่อการเรียนการสอน ก็จะได้ไปเห็นปัญหาของคุณครู บางทีเขาขาดสื่อเราก็ได้ไปช่วยในการพัฒนาสื่อของเขา มีการทำน้ำพริกปรับสูตร ให้มีสูตรที่เป็นสมุนไพรให้ตรงกับความต้องการของตลาดมากขึ้นค่ะ จากการได้เข้ามาในโครงการก็รู้สึกว่าได้ความรู้หลายอย่าง ถ้าเราไม่ได้เข้าไปในโครงการเราจะไม่รู้เลยว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้เห็นว่าผู้นำชุมชนที่สามารถให้ความรู้กับชาวบ้านได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรได้ค่ะ
การประเมินศักยภาพตำบล ตำบลมุ่งสู่ความยั่งยืน ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ หนึ่ง การยกระดับผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า ผลลัพธ์เชิงสังคม หนึ่ง การมีส่วนร่วมในชุมชน สร้างความเข้มแข็งในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มบุคลากรด้านการศึกษาปฐมวัย